ลูก
เริ่มเริ่มเตะถึงเตะทุ่มแล้ว
โอ้ยกองเพื่อนนะเล่าแหมเบิ่งบอลบอลฟังโทษมันคือเด็ดแต่ เชี่ยนะเบียงเอา
เล็กหน่อยอยู่
เบียดบ่เขา
ลาวทุ่มครับ ไม่ผ่านดอนมนดอนมนอยู่ที่เลือดภูเขียวสามสิบลาว ว่าไง เอาดอนมนหลุดไปแล้ว ยัง ตอนนี้ ยังอยู่เลือดภูเขียว ให้ ไม่ เปิดบอลลูกนี้ไม่ดีเอา นาลาวยี่สิบสองหลุดไปแล้วครับยี่สิบสองยี่สิบสองแล้วยี่สิบสอง โอ้ย เกือบเป็นประตูครับลูกนี้
นี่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 
ก็หนาเป็นข้านเลย เออคันนี้ยืนได้เลย
เชียร์หน่อยเชียร์หน่อยนะเรา
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
ขอเสียงนาลาวหน่อย
มันไปเชียร์นะนักกีฬาไว้เห่าเนาะโอ้ย
โอ้ยเกือบเป็นประตูครับเกือบเป็นประตู เอาละนาลาวทุ่มครับ นาลาวเสียไปแล้วหนึ่งต้องเอาคืน อยู่ที่นาลาวดอนมน
เออนั่นแหละ
นาลาวเบอร์หกบอลลงมาดอนมน ล็อกลบไปแล้ว
สามสาม
ดอนมนยังไงตัวนี้ อ่าไม่ผ่านนาลาว ยี่สามนาลาวถึง
หนากับหลัง
อยู่ นาลาวอยู่สิบแปดให้สามสิบสามสิบเปิดไปแล้วสิบสามนาลาวว่าไงล็อกผ่านไหมที่ผ่านกองหลังของดอนมน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาลุยลุย
เอาอีกตอนนี้โอ้โหยี่สิบสอง
ลุยลุยลุย
เอาละครับเป็นลูกฟาวครับยี่สิบสองนาลาว
แม่น่ะหอบบ่สัวหอบบ่ เออ
ผมมีคนหอมนะ
เออบ้านกูใส่เข่าไหลนะมึงเนี่ย
เอาละครับตรงนี้มีผลครับ นาลุ่นแล้วเลยนี่
กองยาวยังมีมาโหนเลยคนหน้าตองดีต้องมีอะไรมาโหนหลัง
ดูครับนาลาวจะทำได้ไหมครับไข่จะแตกหรือไม่
เออ
มาดูลูกนี้ครับ
หารับมาเลยจะปุ๊บ
ยี่สิบสองนาลาว รุนราช
เออดูดิไอ้
เอากองเชียร์นาลาวลุ้นจุดโทษนะครับเชียร์จุดโทษหน่อย
ลง ลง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 
ลูกฟรีคิกฟรีคิกครับฟรีคิก นอกเขตนะครับ แต่หวังผลครับลูกนี้ นาลาวทำได้นะครับเมื่อวานนี้ทำได้นะครับลูกเตะมุม ทำมาแล้วนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว นาลาวคนเชียร์มา เอาแล้วนาลาวตีไข่แตกแล้วครับ
แม่งมันก็เก่งเหรอ เอ้ยมันเก่งดิ
หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ลูกนี้มีผล
ว่าเกิดเก่งเหรอวะ อู้เขามับเลยวะ
ได้ระยะ
นี่แหละครับลูกกลมๆไม่แน่นะครับดาราก็ทำได้นะครับ
แต่บอกกระตุ้นจับเองดอก
เมื่อวานตีเสมอกับ
มันบอกกระตุ้นให้เลยล่ะบอดบอด
หนองลูกช้างนะครับ ลูกกลมธงนะครับ
ยิงไกลได้ยิงไกล
ลูกกลมธง
กูถึงมาแล้ว
เอาละครับดอนมอน
ว่ามันยิงแต่พุ่น
ได้มาแล้วเสียคืน
ปีก่อน อู้แม่งฮุบเลยมั้ง
ต้องเอาคืนเลือดผมเขียวให้สิบตัวเล็กครับผมแดงว่าไง เข้าเข้าไปแล้วสิบหกเลือดผู้เขียววัดทาน
อ้วนนะเพิ่นเบอร์ย่อมแล้วมันไร
ให้ไปแล้วหน้าประตูว่าไงประตูโอ้โห
หมดเอาให้อยู่แม่หมด
ประตูครับ ดูที่กรรมการตัดสินครับอย่าไปชี้
มันก็ตื่นเลยว่ะหมดว่ามันยัง
เอาแล้วดอนมน บุกคืนแล้วครับดอนมน ได้ไหมเราว่าเสียขึ้นบอได้บอได้ เป็นลูกต่างเตะครับ จากมุมธงด้านซ้าย ดอนมนเตะมุมธงเปิดมาได้ไม่ทันอะไร การอยู่ที่ ลูกนี้ ติดที่ออกมา มาถึงดอนมนตัวเอฟ ตัวเรียกลาวสกัดบอลออกเป็นบอลทุ่มครับ ดอนบอลทุ่ม
โอ้แต่เรียนกับตอนมันปานนี่บ่อยาก
ไอ้หนุ่มผมทองเบอร์สิบว่าไง ไม่ถึงก้อนก้อนว่าไง มายี่สิบสองนาลาว ยี่สิบสองนาลาว
ว่าเกิดแมงลมอะไร ต่ำไปเหรอ
ดอนบอลทุ่มครับเบอร์ห้า ยังยังอยู่ที่นาลาว
บอลแข้งปักแล้วบอลน่ะ
ไม่ผ่านนาลาว
เตะเสมอเลย
นาลาวสิบเจ็ดเปิดไปยังไง ยังไงยี่สิบสองเปิดเลยยังไงเลย
ย
โอ้
สวยสวย
ประตู
สวยนี่ล่ะ
ครับ โอ้ไปดีนะ ที่ประตูยังดี
เห็นไหมบ้านบ้านกูผู้เดียวเลยล่ะ
ยังยังยังเหนียวยังเหนียว
สวมไปแล้วสวมไปแล้ว
บุกแล้วครับตอนนี้นาลาว พับได้พับเลยนะครับตอนนี้นาลาวพับเลยเอา นี่ครับดูครับสิบแปดเมื่อวานทำได้ครับเมื่อวาน มุมธงนะครับเป็นประตูนะครับเมื่อวานนี่เบอร์สิบแปดนี่นะครับตัวนี้เลยนี่ ตัวเขานาลาวไม่ใช่ธรรมดานะครับเปิดมาเลยอ้าวไม่ผ่านดอนบนดอนบน อ้าวเบอร์หกนาลาวสกัดลูกนี้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไป
มาตั้งอย่างนี้ขาดแล้วขาด โอ้หลวงพี่กันมันคนไทย
วันนี้ไม่ใช่เมื่อวานนะครับสำหรับดอนบน
เย็นนะใจเย็นใจเย็น
นาลาวทุ่มถึงสิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองกับสิบแปดอ้าวเบอร์เจ็ดตัวเล็กว่าไง ให้มาที่ยี่สิบหก เอ้าไม่ใช่ละบอลนะอ้าวยังยังอยู่สิบสามให้แล้วคุณเสียวไม่ผ่านยี่สิบเอ็ดนาลาว ตัวเล็กสิบ หนุ่มผมทองว่าไง กับสามสิบไม่ผ่านสามสิบสามสิบกล้าไปแดนกลาง ยังล็อกลบไอให้ยี่สิบสองอุลาดเอาบอลลงว่าไงล็อกลบลบยิงลูกนี้โอ้โหอย่างดีครับ ไม่ผ่านของดอนบน
โอ้
ดอนบนส่งไป
สวยบอยสวยเอาตามเนี่ย
ด้านซ้ายสิบสาม
ห้องห้องคนหนึ่งห้องคนหนึ่ง
มองแล้วยัง ล็อกลบ มายังอยู่ที่ดอนบนอยู่ยี่สิบเปเล ว่าไง อย่ามองแล้วเบอร์สิบหนุ่มผมทองจับ
ลำแล้วลำแล้วนี่ตอนนี้ลำแล้ว
เอาเลยครับ
ลำแล้วลำแล้ว
สิบสาม สิบสามต้องมาได้สิบสาม
โอ้ บอยสุดยอดเลยว่ะ ลำมันนี่ลำมันออกมานี่มันมีคนถ่ายมันอยู่นี่ของเราน่ะ
เอาละครับมาดูครับ จุดโผมายี่สิบสองลุนลาดหัวทำประตูให้นาลาว มองเพื่อนล็อกล็อกลบลบอ้าวสิบผมทองว่าไง ปล่อย ยังอยู่อ้าวสิบหกไม่ผู้เขียวยังมาอยู่เบอร์สิบอ้าวบอลออกบอลหมดปุ๊บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีอดีตแชมป์นะครับนาลาวกับดอนมนนะครับแพ้ไม่ได้
ไม่เก่งช่างมันเราขยัน กูแต่เหลืองแห้งเราแพ้ใครเนาะ
เสมอก็ไม่ได้ ต่างฝ่ายต้องเก็บสามแต้มวันนี้นะครับ
เขาไม่เคยเล่นดีเลยว่ะมันนี่
ดอนมนตุ้ม
ฮะ
โอ้ก็ยังว่าตะเลง
ถึงเลือดภูเขียว
บ้าบ่พ่อ
สิตะมูเหลือ
สิบหก
พ่อจะพลาดเนาะ
ผ่านสามสิบนาลาว
นี่มา
ล็อกหลบยังอยู่ เป็นบอลออก เป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูของนาลาว
เบอร์สามสิบของนาลาวน่าจับตามองนะครับทั้งลุกทั้งรับนะครับ
ไม่ได้บอลมา
ว่างหมากไม่เด้มันเนี่ยเกินอยู่ทั้งหน้าเนาะ
นอนมันยิงได้เนาะ
บอลแข็งปัดอ่ะมึงสันเลยอ่ะ
ตั้งเตะจากหน้าประตูนาลาว
แต่ก่อนอ่ะ
เปิดมาแล้วครับผมควรเยี่ยมไทยสง
เบอร์กับบาทมันมีปัญหาเรื่องนี้แหละ
นี่แบบอื่น
จากนาลาว เป็นดอนมนเบอร์สิบสาม ไปถึงหน้าประตู
งานเรื่องนะคะมา
ยังทำเพิ่มไม่ได้ครับยังหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ดอนมนตัดบอลออก
มดมึงขี้เกียจตกว่าไปไหนเพียงแม่มด
เป็นนาลาวครับทุ่ม
ห่วย จะไม่ได้เสียเพิ่มเนี่ยสิบอก
เนาะ ยังโอ้ตัวขาจากของลมไหม
ฟาว เอาดอนมน ได้ลูกฟรีคิกครับ เปิดไปแล้วลอยไปหน้าประตูว่าไง
กับไม่เรียนต่อได้ได้บ้าง
อ้าว
มาเรียน
ว่ามนอ่านแล้วมันมา
ง่ายๆครับลูกนี้
มาท่านหรอก
ทันไหม ไม่ทันเป็นบอลออก
เพราะว่าเราก็เขาจะแผ่ภาษาไม่ยัง
นาลาวทุ่มครับยี่สิบสองโดนลาด ไม่ผ่านดอนมน ดอนมนสิบห้าไปที่เลือดภูเขียว เลือดภูเขียวคืนสิบห้า เลือดภูเขียวยัง
จริงไม่ได้แล้ว
แล้วอยู่กับสามสิบนาลาว กรรมการไม่เป็นไรไปแล้วครับถ่ายไปแล้วสิบห้ามองแล้วจะไปสิบสามเลย มาแล้วครับ สุดยอด
ลูกผู้ใดมาลูกผู้ใดมา
เอาละครับสิบแปดตัวเขานาลาวไม่ผ่านกองก้อนดอนมน
บ้านนี้เขาเล่นบอลแท้งไงว่าเขามีหัวสลัด
ยังยังอยู่ตัวก้อน ก้อนบนยี่สิบสอง
บ้าน
นี่เอาจังสิ
อ้าว ดอนมนไม่ฟาว
เออบอบอบอ บอทำกันเขาจะไป
สูสีเลยในการอยู่ตัวโมโตบุเลต
เป็นปีกีลูกนี้จากเลือดภูเขียว ไปแล้วครับย้อยไปแล้วครับถึงสิบอ้าวล้ำหน้า ดูนี่จะก็ยืดผ่าน
ดีแล้ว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 หมด
ดันนั่นสั้นละ โอ้ทำหมดแล้วมันจะถึงแล้วน่ะ
มึงตกเรียนเราจังน้อยอย่าไปยืดเท้าท้อชวนว่า
ถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยลูกฟรีคิกยังสิแต่เล่นเร็วมีนำหนาวะ
บ่นะ
เอาเยี่ยมไทยสงสิบสี่เปิด ไม่ผ่านห้านะดอนมน หกนาลาวตุดพุ่งขึ้นฟ้า สิบเจ็ดดอนมนเอาบอลลงเป็นบอลออก
มันนี่เรียนดีผิดปกติป่ะ
นาลาวครับ ทุ่ม
เบียดนี่สุ่มบอลมั่งยกขาป่ะ
ดอนมนทุ่มครับ
รู้สึกโยนแล้วเลยแบบ
บักนี่อิหยังมือมันอิหยังจังซี่วะ
ส่งคือกระเทยวะวะ
บอลผ่านดอนมนดอนมน ลาลาว ดอนมนยังได้ลูกอยู่ ยี่สิบสองสิบสิบแปดสิบแปดให้อีกครั้งไปผ่านยี่สิบสองโอ้ ไม่ผ่านดอนมน
เบียดไปลงอะไรซอยมูแล้วป่ะ
เคลียร์บอลออกมาได้สิบสามว่าไง
เมื่อยแล้ว
มาถึงสิบยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบสองหลุดลาดเปิดไปหน้าประตูทองก้อนโอ้ยังนิ่งอยู่ทองก้อนเอาบอลออกมาได้ ดอนมนมองแล้ว
ว่าเกินรุ่นนี้อยู่ได้อีกจักสิบปีเนาะ
ให้ยี่สิบ เปเล บอลออก
อ่ะคือมัน แห้งมันอยู่ตัวแล้ว
มันลีนแฮง ตามหนึ่ง
แข็งโป๊กเลยมัน
แต่ว่ามันจะจอยมา
อืม
มันลีนเนี่ย
มันเรียนเสมอเด้
เสียง
มันเรียนตรวจมาทุกเกียรติมันจับทางมาถึง
บอลแข็งคือขั้นนะบอล
ลาลาวทุ่มครับ
บอลมันเป็นบอลบ่ผิวไหม
มันนากระจริงอยู่
ดอนมนฟาวครับ
เนี่ย
แต่ว่าถ้าเรื่องยิ่งนักยิ่งนี่ยังโอ้ว่าบ่ต้องห่วงมันดอก
แต่เบียดเป็นแข็งนั่นเลยเบียด
บอลแล้วเก็บกระดูกคือว่าปีนี้มันขึ้นกลายเลยเนี่ยสุดยอดแล้ว
มันกำลังเล่นเต็มเนี่ย
อืม เก็บกระดูกเก็บกระดูก
มันจะกี่ไปกินหอดดอกสมิแต่ประมาณนั้น
กรรมการตัดสิน
ไอ้นี่
กลางสนามนะครับเป็นมวยเป็นมวย
คันตะกี้เนี่ย
ลงสตึก
ช่วงหาวเราไปแดงกันแล้วบ่
ไปแดงเดียวพออ่ะ
เอาแล้วครับมาดู รุนราชยี่สิบสองจะเป็นประตูที่สองหรือไม่ยิงนะครับลูกนี้ไม่ผ่านดอนมน
ป่วยลงวะ
วันนี้วะ
ดอนมนสิบเอ็ด
เป็นมา
เปิดบอลมาที่ครับเป็นลูกออก
ลืมสับขาสับเร็ว
ประกาศ ใครท่านไหนพบคุณหมอเมียงก็กรุณาเชิญมาที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
ว่าตื่นซาแล้ว
มีผู้ต้องการพบนะครับ
ริมเส้นริมเส้นนั่น
เสียตำแหน่งแล้ว
ดอนมนดอนมน
เดินเดินเลยเดินเลยให้มาที่ยี่สิบยี่สิบเตะเลยเตะเลย
โอ้ย
อ้าวไปยืนถ่ายอีกแล้ว
เห็นเร็วเลยนี่แม่นี่แม่ สวย กินเวลาไปยากไปยากกินเวลา เออพี่กูติวเลยเว้ยเฮ้ยสู้นะโตต้องยิ่งไงเด้ เฮา ว่านะโตเฮาปิ๊บได้นี่มันไม่แป๊บ เออเอาเล่นเล่นนี่
ดอนมนทุ่มครับ เลือดภูเขียว ให้สิบสามคืนให้
ใหญ่เลยบอลแน่สวย
เลือดภูเขียวไม่ผ่านสามสิบแล้วเราได้ยี่สิบสองถึงไหมถึงแล้วยี่สิบสองลุนลาด
มีคนเป็นผลเลยว่ะ
บล็อกล็อกลบ
เปลี่ยนบ้างเขาเขาก็ดีไป
ไปพอเกิดปัก โอ้โห
แม่งเซฟถึงงามเถอะวะ
ดีนะครับประตูยังตัดไม่ได้
นี่ต้องเสียถึงแล้วเอาบอลอยู่กลางก็ทุกเออ
โอ้เซฟดีแฮะ
สาดประสาดไปมองอยู่มองถึง
เอาแล้วลูกกลมๆไม่แน่นะครับสิบแปด เตะมุมนี่หรออันตรายอยู่นี่นี่
โอ้นี่คมแฮงตรงนี้ยิ่งดีแฮง
โจเบิ้งดีเลย
แต่ประตูดีกว่า
เขายิงชัดเจนเลยปั๊บนั่นมาแล้ว
ดีดีสาระเลย
นิดเดียวครับนิดเดียวเหลือเป็นประตูครับลูกนี้
ผู้ใดปะ
อาเบสอาเบส
บอลบ่ บอล
นาลาวครับนา
อาเบสเลย
บอล
ลาว
เออบอล
สบายแห้งพูด
ว่าต้องอย่าช็อตผม
เอาละ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จับผมบ่
ช็อตไฟมา เออดัดไฟมา
ดัดไฟ
จะเป็นประตูแล้วจะเป็นประตูแล้วนะ
ผมตรงบ่บ่มากกว่า
เนาะ
ครับนาลาเอาดอนบน
คนคนอื่นก็อยากได้ตรงๆ
เออ
เปิดมาข้างหน้า
คนหยองอยากได้ตรง
ว่ามันอันนี้ไงไปรุ่นอเมริกาไงชน
ไม่ถึง ยังยังอยู่ที่นาลาวอยู่ นาลาวจุดทุกขึ้นฟ้ากลางสนามถึงยี่สิบสองหลุนลาดว่าไงกับ เบอร์สิบดอนมนหนุ่มผมสีทองเอาเปเล่
โอ้
หลงทาง สิบเจ็ด ถึงสิบห้าดอนมน ให้สิบหนุ่มผมทอง
ว่าเขาก็เลยบอกกันเราเว้ย
บอกแล้วให้ยังไม่ให้ล็อกเข้ากลางเปเล่ยี่สิบ อ้าวฟาว
ครับผม
ดอนมนฟาว ไปดาราครับดารา
ใช่ครับใช่ครับหนึ่งถึงแปดครับพี่
เอาละ ลูกนี้เป็นผลนะครับดิ ดูดูมาดู เลือดภูเขียวก็จะทำให้ดูดิ ตั้งกำแพงเลย
อ๋อมันหมดไอ้นี่พี่มันหมดมันหมดไอ้นี่ครับ
จะ ผ่ากำแพงไปได้ไหมประตูที่สอง
ครับผม ใช่ครับ
ของดอนมน
ครับสวัสดีครับหนึ่งแปดสี่สี่นะพี่รหัสผม
ตัดใจยิงแล้วครับโอ้โห
ไหนแล้ว
ฉายา สองศอก
คุณขอเชิญเชิญคุณหมอธัญพงศ์ครับที่กองอำนวยการครับ
นี่นี่ น้ำมัน น้ำมัน ได้ปะ บ่
ผู้ใดเบิดแล้ว
สี่สาม
นี่ได้ยูสนี่สี่สิบ
สี่แต่สี่เอ็ด
คิดว่าเป็นสี่สิบกับเป็นสี่สิบ
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดได้เงาะแงะแงะ
ชมชมความมันในสนามต่อนะครับ เป็นการ ประลองโม่แข่งกันระหว่างทีมดอนมนกับนาลาววันนี้สกอร์บอร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งเท่ากันนะครับ
แต่มันมันอันนี้อยู่มันมันแลนได้เรื่องอยู่เลย
ผู้ช่วยเราว่าดอนมนนี่แพ้ว่าได้ผมเอาตำแหน่งค้ำประกันมาสั่นเลย
มันนี่เป็นกระจองกระแจงนี่แหละบางเนี่ยแต่ว่าถ้ามันเอาหอมันเตะ
มันแมนบ่เออ
โอ้มื้อนี้ ผัวไอ้นั่น ผิดวะแล่นดีวะมื้อนี้วะ
ดอนมนติดทิ้งออกมา
หัวน้ำ
ไหนนะ
เลิศภูเขียวเลิศภูเขียวว่าไงจะเอายังไงเอาบอลลงแล้วผ่านไหมผ่านไหมผ่านหนึ่ง
ทัดบอลครับทัดบอลครับ
เตะมุมครับ เลิศภูเขียวเตะเอง เลิศภูเขียวของดอนมนโยนมา